เป็นประเด็นร้อนเลยค่ะยังตามความคืบหน้าวันนี้ทนายตั้มพาสามีของหญิงสาวคนสนิทอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแจ้งความฐานแจ้งความเท็จกับคู่กรณีนะคะหลังจากที่อีกฝ่ายมีการไปแจ้งความเรื่องของการร่วมกันฉ้อโกงเงินสินสอดโดยทนายตั้มท้าค่ะให้อดีตรองนายกรัฐมนตรีออกมาพูดความจริงแบบแมนๆไปเลยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดพาลูกความซึ่งเป็นสามีหญิงคนสนิทอดีตรองนายกรัฐมนตรียอยักษ์มาที่สน.บางยี่ขันแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตรองนายกรัฐมนตรีในข้อหาแจ้งความเท็จและให้การเท็จหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะอีกฝ่ายฟ้องร้องหญิงสาวสามีและครอบครัวในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงสินสอดเพื่อเรียกทรัพย์สินและสินสอดคืนจากฝ่ายหญิงและครอบครัวนะคะโดยทนายตั้มบอกว่าหลายอย่างที่อดีตรองนายกไปแจ้งความไม่เป็นความจริงทั้งเรื่องที่บอกว่าไปสู่ขอฝ่ายหญิงทำพิธีมั่นและให้สินสอดยืนยันไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงเป็นการแต่งข้อเท็จจริงเพื่อให้ตัวเองสามารถเรียกทรัพย์สินที่เคยให้ฝ่ายหญิงกลับคืนไปได้ส่วนเรื่องเงินและทรัพย์สินต่างๆที่อ้างว่าให้ฝ่ายหญิงไปเกือบ
ครับ
ยี่สิบ ล้านบาทก็เป็นการกล่าวอ้างลอยๆแบบไม่มีหลักฐานการโอนและเบิกถอนเชื่อว่าอาจจะเคยให้เงินกันจริงในฐานะชู้รักแต่ว่าทนายตั้มบอกยอดไม่น่าจะถึงขนาดนั้นและยังพบว่าหลังเป็นข่าวใหญ่โตค่ะก่อนหน้าทนายตั้มจะแถลงข่าวเรื่องการแอบเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้านในวันที่ เก้า มกราคมปรากฏว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปทำเรื่องหย่ากับภรรยาณที่ว่าการอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมระบุเวลาแบบละเอียดเลยนะคะ แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
ครับ
เออก็คือเพื่อทำให้ตัวเองเป็นโสดและสามารถแจ้งความฟ้องร้องในคดีต่างๆกับหญิงสาวสามีและครอบครัวเพื่อขอคืนทรัพย์สินได้เรื่องทั้งหมดนี้ทนายตั้มบอกว่าถ้าหากอีกฝ่ายออกมาพูดความจริงอย่างลูกผู้ชายเรื่องก็จะดีกว่านี้แต่กลับมาฟ้องร้องสามีของฝ่ายหญิงให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นผู้ต้องหาไปด้วยก็เลยขอท้าค่ะให้อดีตรองนายกเอาหลักฐานต่างๆทั้งเรื่องการโอนเงินรูปภาพพิธีสู่ขอฝ่ายหญิงมาสู้กันจะดีกว่าเพื่อเป็นการทำให้ตัวเองใสสะอาดค่ะ
เอาผมท้าเลยครับให้เอาภาพในงานมาสักนิดนึงผู้หลักผู้ใหญ่มีใครไปงานบ้างนะครับเพื่อนๆก็ได้พิธีใหญ่โตขนาดนี้แล้วไม่เห็นมีรูปมาเลยก็มีแต่คำกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเท่านั้นเองเป็นขบวนการอะไรถ้าเกิดว่าเป็นขบวนการถ้าจะไปตบทรัพย์เขาอะนะมันก็ต้องไปขอเขาก่อนที่เราจะมาฟ้องคดีอันนี้เราฟ้องตามกฎหมายเพราะว่าเขาเป็นชู้เพราะเขาเป็นชู้เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเรียกในฐานะค่าทดแทนในฐานะชู้ได้เอาผมท้า
อ่ะทีนี้ถ้าเราเป็นทนายของทางฝั่งอดีตรองนายกเราก็ต้องโต้ว่าเราไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเขามีสามีถูกไหมคะประเด็นเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าอดีตรองนายกจะอ้างว่าไม่รู้เนี่ยทนายตั้มบอกขอโทษนะมีหลักฐานทนายตั้มบอกมีแชทไลน์ระบุชัดเจนว่าอดีตรองนายกทราบดีว่าฝ่ายหญิงมีสามีอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยทำไมฝ่ายหญิงถึงชอบถ่ายรูปลับเอาไว้ในโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มันจะมีที่เป็นภาพหลุดอ้างว่าเป็นคู่นี้
อ่า
แล้วฝ่ายหญิงเป็นคนถือโทรศัพท์เองเนี่ยนะคะ ทนายตั้มบอกจริงๆทนายตั้มมีภาพอีก
ครับ
แล้วจะเป็นภาพที่เห็นว่าฝ่ายชายก็ถ่ายและถือโทรศัพท์เองเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างส่งภาพให้กันและกัน จึงไม่ได้เข้าข่ายลักษณะของการถ่ายเพื่อไปแบล็กเมย์ค่ะสุดท้ายประเด็นสำคัญที่สุดที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นขบวนการตบทรัพย์ และทนายตั้มรู้เห็นด้วยหรือไม่เจ้าตัวยืนยันไม่ได้ตบทรัพย์นะคะ ไม่ได้เป็นขบวนการ สามีฝ่ายหญิงไม่ได้รู้เห็นด้วย เพราะทันทีที่รู้ว่าฝ่ายหญิงนอกใจก็ขอหย่า โดยใช้กระบวนการทางกฎหมายทันทีค่ะ ขณะเดียวกันทีมข่าวเราสอบถามไปยังหญิงสาวคนสนิทของอดีตรองนายกนะคะ เจ้าตัวตอบเพียงสั้นๆว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลใดๆในตอนนี้ และขอยังไม่ให้การใดๆและก็ขออนุญาตวางสายไปให้ฟังเสียงบางช่วงค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยอะค่ะ
ได้แต่ว่าพี่ขอนิดเดียวได้ไหมพี่แต่เรื่องจริงมันมันใช่ไหมคะ
อันนี้ยังไม่อ่าสะดวกให้การใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วตอนนี้
แล้วก็ขออนุญาตแปลงเสียงด้วยนะคะก็ยังต้องปกป้องสิทธิ์อยู่นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันฝ่ายสามีของหญิงสาวคนนี้เนี่ยเมื่อให้การเสร็จวันนี้ก็เดินไปออกจากสน.เนาะขึ้นรถจากสน.บางยี่ขันไปโดยที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆนะคะ
ครับ ครับ อ่าสังคมก็จับตาอยู่นะครับว่าที่สุดแล้วคดีนี้จะออกหัวหรือออกก้อยต้องติดตามกันเป็นหนังยาวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้